สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะ Minecraft Gaming ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็ผมยังอยู่กันในซีรีส์ Minecraft แต่ทุกครั้งที่ตายแล้วต้องเสีย Robux คลิปที่แล้วนะครับตายไป3รอบเสียไป 3,000 Robux ตอนที่อัดเกมเสร็จกูทำหน้าแบบนี้ในชีวิตจริงเพื่อบ่งบอกให้รู้ว่ากูนั้น not happy สุดๆเดี๋ยวต้องใส่เอฟเฟกต์ระเบิดเพิ่มด้วยเพื่อเพิ่มความ hype แต่ก็เอานะครับคุณผู้ชมผมนะครับได้ยืนการแล้วว่ากูนั้นจะทำซีรีส์นี้จนกว่าจะจบผมก็ต้องทำเนาะถึงแม้ว่ามันจะหัวร้อนไปสักนิดนึงเวลากูเสีย Robux ก็เถอะ พอเรามาพูดกันถึงเรื่อง Robux นะครับมีหลายคนก็ผมในคอมเมนต์บอกกับกูอย่างนี้ ไอ้พี่มึงแม่งสุ่มแจก Robux แบบนี้มันก็ต้องแล้วแต่ดวงดีวะโอ้ไม่มาเลย อู้ คือเขาพูดมันก็ถูกอะนะครับมันแล้วแต่ดวงจริงๆคนในกลุ่มกูมันมีอยู่กี่คนกูยังจำไม่ได้ คนในกลุ่มของผมนะครับมีแค่ 200,000 กว่าคนเองแล้วคือกูตาย 2-3 รอบอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเป็น1ใน 200,000 กว่าคนที่จะได้ Robux 1,000 ผมก็คิดว่ามัน ไปนิดนึงด้วยเหตุนี้นะครับกูก็เลยยกระดับความเสียเงินขั้น ultimate เข้าไปอีกนะ เปลี่ยนจากการโอน Robux นะครับกลายเป็นใครดีใครได้ เพราะผมนั้นจะแจกผ่านธนา Robux gift card วู้ บัตร Robux อันนี้นะครับราคาผม10เหรียญเว้ยหรือ300บาทไทยถ้าเกิดกูตายหนึ่งรอบมึงเอาเงินกูไปเลย300บาทไทย epic มากแต่ข้อเสียของบัตรอันนี้คือคุณจะได้ Robux จากมันแค่800แต่ในข้อเสียก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับตรงที่คุณจะได้ item เว้ยที่ไม่มีในเกมเนี่ย อันนี้ผมลองเติมดูนะครับจะเห็นได้ว่ากูได้หมาป่าอะไรที่ไหนไม่รู้ว่าผมเกาะหลังกูเนาะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีขายในเกมนะเว้ยคุณจะต้องเติมโค้ดแล้วสุ่มเอาคุณถึงจะได้เว้ย เป็นไง หน้าตูดชิบหาย <laughs> ซึ่งโค้ดจะออกมาในรูปแบบแบบนี้ เวลาผมตายนะครับผมจะสุ่มแจกโค้ดอันนี้เว้ยแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องเอานี้ไปเติมนะครับเพราะว่ากูเติมเรียบร้อยแล้วไม่งั้นกูจะได้หมามาได้ยังไงใช่ป่ะต่อจากนี้ถ้าเกิดผมตายผมจะแจกโค้ดแบบนี้เอาเนาะเพื่อเพิ่มความมันคราวนี้พวกคุณก็ไม่ต้องมาบ่นนะครับว่าพี่สุ่มแจก เอางี้เลยดีกว่าใครดีใครได้ มาคุณผู้ชมมาเริ่มกันต่อเลย part ที่2นี่นะครับ part ที่แล้วกูหาอาหารเอาไว้เยอะมากก่อนที่จะปิดคลิปไปเนาะแล้วก็ตัดไม้เอาไว้บางส่วน ในวันนี้ผมนะครับจะทำการหาแร่เว้ย ที่มันจำเป็นครับผมต่อร่างกายกูจะได้อึดมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ไม่ต้องเสีย Robux ง่ายๆชะชะโอ้โหเล่น Minecraft คล่องจังเลยมือแข็งไปหมด <laughs> อะไรวะเนี่ยกระชามือแม่งแข็งไปหมดเลย โอ้โอตรงนี้มีทางไปต่อนะครับ ลองไปดู หวังว่าคงที่จะไม่มี monster ไม่มีเลยนะครับ ทั้ง monster แล้วก็ของ เชื่อดิครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดคลิปนี้ถูกปล่อยออกไปนะครับ มันก็ต้องมีคนมาบอกผมว่า เฮ้ยพี่โค้ดแม่งเติมไม่ได้ว่ะแม่งมีคนใช้ไปแล้ว พี่มึงใช้ก่อนแน่นอน คือผมอยากจะสร้างความเข้าใจกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับว่า โค้ดที่กูแจกกูจะไม่มีทางใช้ก่อนเด็ดขาด ยกเว้นอันแรกที่กูพูดไป อันนั้นนะกูใช้ไปแล้ว แต่หลังจากนี้ผมจะไม่ใช้สักอัน ย้ำว่าสักอัน ถ้าเกิดคุณเติมเข้าไปแล้ว แล้วมันเติมไม่ได้ แสดงว่ามีคนใช้ก่อนหน้าคุณไปแล้วเนาะ อันนี้กูทำให้มันแบบแฟร์ที่สุดละ คือใครที่เข้ามาดูก่อนก็ได้ไปอ่ะ เอาจริงๆ ส่วนคนที่ใส่โค้ดแล้วก็สำเร็จนะครับ อย่าลืมที่จะมายืนยันตรงคอมเมนต์กูด้วยว่ากูนั้นไม่ได้เกรียน ถ้าเกิดการแจกแบบนี้ผมมันมีปัญหาเยอะนะครับ ผมจะกลับไปแจกแบบกลุ่มเหมือนเดิมเนาะ คือแบบไม่ต้องเอาใครดีใครได้แล้วเอาแบบจับหวยเหมือนลอตเตอรี่เลย ถ้าเกิดคุณเป็น1 ใน 200,000นั่นคุณก็ยินดีด้วย โอเค อาหารสุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ครับผมไม่มีเหล็กไม่มีอะไรเลย โอ้โห ตอนกลางคืนอีกแล้ว ฉันเกลียดตอนกลางคืนเกมนี้ แย่จังเลยอะแต่อาหารเรายังมีเยอะอยู่นะ แล้วก็เกาะเราก็มีอยู่นิดนึง ถือว่าไปได้อยู่ ถือว่าไปได้อยู่ เอาละครับ เมื่อคลิปก่อนนะผมมีน้องๆนะครับพอยให้ผมดูว่า เอ้ยพี่มึงแม่งมองไม่เห็นหมู่บ้านจริงดิ เนี่ยหมู่บ้านตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวผมต้อง speedrun ไปก่อน <laughs> ก่อนที่กูนั้นจะโดนยิงตาย เนี่ยหมู่บ้านอันเนี้ย บางทีเราอาจจะได้เหล็กฟรีๆนะครับ จากหมู่บ้านวิลเลเจอร์พวกนี้ก็ได้ กูมีเรือไหมวะ วู้ประตู Nether รูปแบบใหม่ แล้วก็มีทองด้วย อันนี้ทองฟรีใช่ไหมอะเราขุดเอาไม่ได้นะครับ เราต้องมี pickaxe เหล็กก่อนโอ้ god แม่งเยอะชิบหายเลยไอ้พวกนี้ Stop please stop ข้างในนี้มีอะไร มีกระดิ่ง มี flint Oh my god pickaxe อันนี้คือเอามาทำไมวะ ระฆัง นี่ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยวะแทนที่มึงจะไปขุดเหมือง แล้วมันจะปลอดภัยมากกว่านี้ คือกระโดดเข้าบ้านจ้ะอันนี้อะไรวะ ไม่รู้จักโอ้โห มีแต่ทางเลยวะเนี่ย No come on oh my god ไม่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 กูจะไม่ No come on man Jesus Please dude please please ออกไปเดี๋ยวนี้ กูอยากนอนอ่ะ นอนได้ไหมเนี่ย โอเค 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 นอน <laughs> อ่ะ มัน set แค่ spawn point กูนอนไม่ได้ โอเค นอนได้ เป็นตอนเช้าละ แล้วกูจะมา set spawn point ทำไมตรงนี้วะ ใช่ไหม เฮ้ย Enderman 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 please please ไปไหนแล้ววะ โอเค Enderman ว้าวโจมตีมา เอออ้าอย่า มัน two shot กู no ทำไมกูต้องมาเล่นโหมดยากเลยวะ ทั้งที่กูไม่ได้เล่นมา 20 ปี ใช่ไหม เล่นแค่ normal ก็น่าจะพอแล้ว นี่มันบัดซบที่สุดของกูโอ ผมคิดว่าของเราน่าจะอยู่ครบนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ครบคือเงินกูที่ไหลออกจากบัญชี Hay bale นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาหารหลักเราได้เว้ย แบบหนึ่งเราต้องทำอันนี้ อ่ะ เราจะได้ขุด hay bale ได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้เป็นความรู้ที่ผมเพิ่งไปหามานะครับ <laughs> เออว่ะ มันเอาไว้ขุด hay bale โดยเฉพาะ hay bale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  nice dude nice หมู่บ้านนายไม่มีแบบพวกเหล็กพวกอะไรอย่างนี้เลยเหรอวะ แล้วหมู่บ้านเขาเลี้ยงแมวด้วยนะครับคุณผู้ชม Nyan Cat โอโอ iron golem อย่างนั้นเหรอ บางทีเราอาจจะได้เหล็กฟรีนะ จากเขา เราจะลองเสี่ยงดูดีไหม กูไม่อยากตายอีกรอบนึงอ่ะ มันเปลืองเงินอ่ะ นั่นแหละ ซอมบี้จัดการกับเจ้ามนุษย์เหล็กนั่นเลย ตีไป เออ นั่นแหละ tag team match สุดยอดมาก แต่เอาจริงๆเขาก็ใกล้พังแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรา อ้าวทำไมมัน one shot กูวะ ไอหมอนี่มัน one shot กู คุณผู้ชม What do you mean มัน one shot กูได้ด้วย ยังไม่ถึง10 นาทีกูเสียไปแล้วเนี่ย600บาท นี่กูปิดคลิปได้เลย เอาจริงไม่อยากเล่นต่อแล้ว ยิ่งเล่นยิ่งตาย เขาหายโกรธกูหรือยัง มึงควรที่จะหายโกรธกูได้แล้ว ไม่ต้องมองหน้า กูเสียเงินพวกมึงเนี่ย Oh my god dude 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 นี่เรายังมีธนูอยู่ใช่ไหม โอ้ โอ้ กูมีกี่นัดวะ3นัด ขอให้ตาย yes yes แม่เจ้า6อัน6อันกูทำอะไรก่อนดี ไม่สิคุณผู้ชมก่อนที่เราจะกลับนะครับ เราต้องทำ pickaxe เหล็กก่อน nice แล้วก็เอา go จากตรงนี้ สุดยอดมาก go please ฮึบ go yes เอาละเรากลับมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว set spawn ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็จะเผาอะไรดี ไม่ต้องเผาอะไรเนาะ คือผมจำได้ว่ามันมีถ้ำใกล้ๆตรงนี้อ่ะ เนี่ยตรงนี้ น่าจะมีเหล็กอยู่ จุดไฟสิ นี่ไงเจอเหล็กแล้ว อันหนึ่งจริงๆว่าจะเอา torch มากกว่า แม่งเปลืองไฟแช็กโอเค very good dude very good yeah yeah เหล็กเพียบเลย อย่างนี้แหละก็ชา คลิปต่อๆไปมึงตายยากแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมจะหวัง เงิน Robux จากกูได้ยากอย่างแน่นอน เพราะว่ากลัวโคตรเก่ง ระหว่างที่เรารอเหล็กเผานะครับ ผมอยากจะพูดอะไรนิดนึงเนาะ คือคอมเมนต์ก็ผมอะไรคอมเมนต์จะชอบบอกกับผมว่าเฮ้ยพี่ เวลามึงเล่นทำไมมึงไม่ศึกษาก่อนวะ เห็นไหมมึงเล่นแบบนี้มึงก็เลยตายไง คือผมไม่อยากรับรู้อะไรที่มัน spoil นะครับ ถ้าเกิดผมอยากจะศึกษาอะไรจริงๆอ่ะ เดี๋ยวกูไปหาเองเนาะ ถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราศึกษามาหมดก่อนแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่สนุกเว้ย สมมตินะ สมมติว่ากูเล่นแล้วกูศึกษามาหมดละ กูรู้ว่ากูต้องทำอะไรบ้างเงี้ย แล้วกูไม่ตายเลย คุณผู้ชมไม่ได้ Robux คุณผู้ชมโอเคป่ะ ใช่ไหมหลายๆคนเขาก็อยากได้ Robux จากกู ซึ่งวันนี้นั้นกูสนองไปให้แล้ว600บาทพอใจหรือยัง และคลิปนี้จะไม่มีรอบที่3อย่างแน่นอน Very nice yes เดี๋ยวต่อไปทำหมวก เอาละผมคิดว่าผมน่าจะท้าชนได้ระดับหนึ่ง แต่มันเยอะมาก ป้องกันโอเค เออ กูเก่งกว่าเดิม no please อย่าเพิ่งจบตีโอ้โอ้ยโอ้ยเอาว่ะ ผมอึดมากขึ้นกว่าเดิมละ ไม่แบบ 3-4 ฮิตแล้วแบบร้องกรี๊ดหนักมาก โอ้ god Oh my god creeper Oh jeez ผมคิดว่าตอนนี้นะครับ เราก็ผมมีชุดเกราะมากพอที่น่าจะท้าชนกับ Enderman ได้แล้วหรือเปล่า ปกติแล้วเนี่ย เราแม่งโดน two shot แล้วมันก็นอนอะ่ะ แต่รอบนี้เรามีเหล็กแล้วไง เราน่าจะทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ แบบว่าไม่โดน two shot แต่อาจจะเป็นแบบ3ช็อต ไม่ มันไม่น่าจะขนาดนั้น ไม่งั้นว่าใจร้ายเกินไป เนาะ แล้วก็ ทางตันอีกกู คลิปนี้ฟาร์มอย่างเดียว เพราะว่าคลิปหน้ากูจะได้ลงนรกได้ นึกออกปะ ที่เนี่ย สิ่งที่มันน่ากลัวไว้ก็คือไอ้แมงมุมที่มันโจมตีทีแล้วมันติดพิษอะ ติดพิษทีนึงนี่แทบจะหมดสิทธิ์แก้ตัว เนาะ ส่วนทองนี่กูมาทำไมวะ ไม่รู้อะเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน นี่เรามาถึง Y ที่เท่าไหร่แล้ววะ Y 13 อีกชั้นหนึ่งก็จะมีเพชรแล้ว My god ลาปิส เอามาทำไมวะเนี่ย ไม่รู้กูเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน เอ้ย อันนี้เกินไปเปล่าวะ 1 อันท้วน ไม่จริงอะ 1 อันท้วนจริงดิ โคตรขี้งกอะหนึ่งอันทวนกูทำอะไรได้บ้างวะ กูเอาอะไรไปยาไส้อ๋อว้าว dude เกมนี้กวนส้นตีนกูแล้วเกิน ไม่ไหวแล้วกูกลับก่อนละกันอย่างนี้ เดี๋ยวที่ไหนไปที่ไหนเนี่ย ตายห่าละคชามึงลืมทางกลับบ้าน Stop Stop นั่นแหละยิงพวกมึงไป ผมว่าเราต้องต่อตัวขึ้นไปแล้วว่ะเราไม่มีทางเลือก โอ้ โอ้ นี่ผมขุดมาตรงนี้เลยเหรอวะถึงบ้านเลยว่ะเออดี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  แจ่มมากๆเลยเอาละ เอาถ่านไปแล้วก็เผา เหล็กก่อนนะครับ ตรงนี้ เอาทอง เผาทองด้วย yes dude yes คลิปนี้ เสียไปแค่600บาทชิวๆชิวๆก็ตูดละไอ้บ้า แม่งโคตรแพงเอาแล้วครับคลิปในวันนี้คงมีประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าผมอาจจะลงไปใน Nether เว้ยและไปพบกับความมันขั้นสูงสุดเนาะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ชอบในซีรีส์นี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ช่องมากกด sub กันด้วยเนาะ